ขออนุญาตนิดนึงค่ะท่านประธาน
ได้ครับเชิญครับ
ค่ะนภาพร เพ็ชร์จินดานะคะขออนุญาตตอบสักครู่ค่ะ คืออย่างนี้นะคะท่านประธานดิฉันถามนกแต่ไปตอบดอกไม้มันไม่ตรงคำถามค่ะ เดี๋ยวจะทำให้พี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยเข้าใจดิฉันผิดว่าไม่ให้นำเงินอื่นเนี่ยไปสนับสนุนดิฉันกำลังรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องทหารผ่านศึกต่างหากเพราะว่าเขาอ้างท่านนะคะว่าเงินงบประมาณเนี่ยจะนำไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวพี่น้องทหารผ่านศึกที่มีกว่าเกือบ2 ล้านคนเนี่ยจริงๆแล้วพวกท่านอาจจะต้องได้สิทธิพิเศษเนี่ยมากกว่านั้นต้องได้เงินมากกว่านั้นเขาอ้างท่านสมมุติเขาอ้างท่านท่านควรจะได้ 30% แต่กล่าวว่าท่านอาจจะเหลือแค่ 3% เงินเหล่านั้นน่ะมันไปไหนดิฉันต้องการสืบหาว่าเงินพวกนั้นน่ะมันไปไหนแทนที่พวกท่านจะได้อยู่ดีกินดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องมาขายดอกป๊อปปี้ที่ต้องให้ทุกคนมาช่วยกันเนี่ยตรงนี้ต่างหากที่ดิฉันอยากจะให้ชี้เห็นถึงว่ากระบวนการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันยังมีมายังอีกหลายยุคหลายสมัยไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ก็ทำก็ทุจริตพอมารัฐบาลเลือกตั้งก็ทำไม่งั้นดิฉันจะไม่ตั้งหัวข้อว่าโครงการทุจริตซ้ำซากหรอกค่ะมันไม่ตอบโจทย์ค่ะถามนกตอบดอกไม้อย่างเงี้ยตอบไม่ได้สักคนเดียวเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ลืมขอบพระคุณค่ะ
ครับ ก็ ขออนุญาตไปต่อนะครับ ท่านต่อไปคือ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาขอเชิญนะครับ ขอไปครับปฏิพัฒน์ครับขออนุญาตให้ท่านรองนายกได้ชี้แจง
ครับท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ตามที่ได้สอบถามมาแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นรายชื่อใครก็ส่งมาผมจะสอบให้นะครับว่าใครเป็นคนดำเนินการนะครับรายละเอียดต่างๆเพราะผมเองไปอยู่ข้างบนก็ไม่ทราบนะครับว่าเขารับกัน30 40อะไรตามที่คุณพูดแต่รายละเอียดส่งมาเดี๋ยวผมจะสอบสวนให้ครับขอบคุณครับ
ครับ
นิดนึงค่ะดิฉันไม่ส่งท่านนะคะดิฉันจะส่งปปช.
ต้องขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาต